สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ August Craft นะคะ จะมาชวนเพื่อนๆถักแมสค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีไหม cotton นะคะ ขนาด สี่ พาย อันนี้เป็น soft cotton นะคะ แล้วก็เข็มนะคะ เราจะใช้ทางด้านเบอร์ สี่ทับศูนย์ค่ะ มีกรรไกรนะคะ เอาไว้ตัดไหมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะถักเป็นลายเอ่อ star นะคะ อ่า เป็น star stitch อะค่ะ เราจะเริ่มต้นกันที่ด้วยโซ่ สี่สิบสี่ โซ่นะคะ เราจะทำเป็นห่วง ทับมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำโซ่ทั้งหมด สี่สิบสี่ โซ่ค่ะ ได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ โซ่แล้วนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วเราก็จะทำ single crochet นะคะ ถักแบบ X ไปทั้งหมดแถวเลยค่ะ พอเราถักได้ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด single crochet หรือถักแบบ X ทั้งหมด ทั้งแถวนะคะ ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วเราก็จะพลิกชิ้นงานกลับมานะคะ แล้วเราก็จะถัก single crochet หรือถักแบบ X นะคะ ทั้งหมด หก ครั้งนะคะ แต่เราจะถักแบบด้านหลังนะคะ หรือที่เรียกว่า back loop นะคะ เราจะลงที่ช่องข้างหลังนี้นะคะ เราไม่ได้ลงข้างหน้าแบบนี้นะ เราจะลงช่องข้างหลังแบบนี้ค่ะ ทำไปแบบนี้นะคะ ทั้งหมด หก ครั้งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ หกครั้งนะคะ อ่า เจ็ดครั้งค่ะ ขอโทษที เจ็ดครั้งค่ะ เจ็ดครั้ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มต้นขึ้นลายนะคะ เราจะถักโซ่ทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วเราก็จะพันหัวเข็ม เราก็จะลงที่ช่อง หนึ่ง สอง ลงที่ช่อง เอ่อ เอาเข็มลงมาที่ช่องสอง แล้วก็พันหัวเข็มดึงเข้ามานะคะ หนึ่งครั้งนะคะ สองครั้งนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะลงช่องนี้นะคะ สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง ห้าครั้งนะคะ แต่เราจะได้ทั้งหมดหกห่วงนะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มดึงเข้ามา แล้วก็ถักล็อกไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะพันหัวเข็มนะคะ ลงไปข้างล่างดึงขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะเกี่ยวช่องนี้นะคะ ข้างหลังชิ้นงานนะคะ มันจะมีตรงนี้ใช่ไหม นี่นะคะ เราก็ดึงขึ้นมา สองครั้ง แล้วเราก็ลงช่องนี้นะคะ เป็นครั้งที่สาม ถัดไปเป็นครั้งที่สี่ หลักถัดไปเป็นครั้งที่ห้า ห้าครั้งนะคะ แต่เราจะมีทั้งหมดหกห่วงนะคะ เราก็ดึงไหมเข้ามา แล้วก็ถักล็อกไว้นะคะ นี่นะคะ อีกครั้งนะคะ เราจะทำหัวเข็มลงตรงนี้ ช่องนี้นะคะ ดึงพันหัวเข็มดึงเข้ามา แล้วก็ต่อไปเราจะลงตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ดึงเข้ามา เป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สามลงตรงนี้นะคะ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า แบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมดห้าครั้ง แต่มีหกห่วงนะคะ จะทำแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมดจะได้จำนวนลายทั้งหมด สิบห้า ลายค่ะ พอเราทำมาจนครบ สิบห้า ครั้งแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า ครั้งนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะทำ single crochet หรือถักแบบ X นะคะ ที่ back loop นะคะ ทั้งหมด เจ็ด ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลักษณะที่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็แถวต่อไปเราจะขึ้นโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงานกลับนะคะ แล้วก็จะทำถัก X ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถักที่ back loop ค่ะ นะคะ เจ็ด ครั้ง แล้วทีนี้ตรงช่วงลายนะคะ ตรงช่วงลายเราจะถักเป็น half double half double crochet นะคะ ทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ โดยที่เราจะลงช่องตรงกลางนี้นะคะ ช่องที่เราเนี่ยเห็นไหมคะ จะเป็นช่องตรงกลางตรงนี้ของช่วงลายดอกนี้นะคะ จะทำสองครั้งนะคะ ในหนึ่งช่องนะคะ พันหัวเข็ม แทงเข็มลงไปขึ้นมา อ่า แบบนี้เลยนะคะ ปลดหัวเข็มเลยนะคะ นี่นะคะ ลงตรงกลางของ ของดอกไม้นะคะ นี่นะคะ ทำไปจนหมดแถวเลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะที่ได้ของแถวของลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำ single crochet เจ็ดครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นโซ่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอมาถึงแถวนี้นะคะ เราจะทำ single crochet นะคะ ไปทั้งแถวค่ะ โดยเราจะลงช่องนี้นะคะ นะคะทำไปทั้งแถวเลยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะที่ได้ของการทำ single crochet ทั้งแถวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะถัก single crochet เหมือนเดิม แต่ที่นี้แถวต่อไปเราก็ถักเหมือนเดิมเสร็จแล้วนะคะ ในแถวนี้เราจะถักแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะลงที่ช่องลายตรงนี้นะ นี่นะคะ ดึงม้วนไป ม้วนใหม่เข้ามาแล้วก็ปลดเลยนะคะ นี่นะคะแถวต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะถัก back loop เหมือนเดิม เจ็ดครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำลายเหมือนแถวแรกเลย ขึ้นโซ่สามค่ะ แทงหัวเข็มลงช่องที่สอง ลงช่องที่สามนะคะ แล้วก็ ลงที่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในหลักถัดไปอีกสองครั้ง แต่เราจะทำทางด้านหลังนะคะ เราจะทำทางด้านหลังเหมือนที่เราทำแบ็คลูปอะค่ะ แบบนี้นะคะ คือเราจะแทงหัวเข็มทั้งหมดห้าครั้ง แต่มีหกห่วงนะคะหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้านะคะ ทำจะพันหัวเข็มดึงหัวเข็มมาทั้งหมดห้าครั้ง แต่จะมีหกห่วงนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำจบแถวแล้ว ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเหมือนแถวแรกที่เราทำเลยนะคะ อันนี้คือทำเสร็จแล้วหนึ่งช่วงลายนะคะ ทำครบทั้งหมดเลยอะค่ะ เท่ากับ ลายที่ได้นี้นะคะ เท่ากับสองช่วงลายแล้วนะคะ เราจะทำทั้งหมดห้าครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะทำช่องนะคะ สำหรับ ที่ให้ สายของแมสนะคะ ใส่เข้ามานะคะ เราก็จะทำเป็น V ค่ะ คือลงสองช่องแล้วก็รวบเป็นหนึ่งนะคะ ทำสองครั้งค่ะ พอได้สองครั้งแล้วนะคะ เราจะถักโซ่ค่ะ จำนวนสิบสี่โซ่ค่ะ พอได้ สิบสี่ โซ่แล้วนะคะ เราก็จะทำ V อีกสองครั้งนะคะ ถัก V สองครั้งค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะถัก single crochet ตลอดทั้งแถวเลยนะคะ ถัก single crochet ไปอย่างเดียวเลยค่ะ ตลอดทั้งแถวเลยค่ะ ส่วนไหมที่ตรงเริ่มต้นนะคะ เราก็สามารถถักรวบไปได้เลยนะคะ ก็คือเก็บไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ ถักรวบไปแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะถัก V ทั้งหมดสองครั้ง แล้วก็โซ่สิบสี่ครั้งนะคะ แล้วก็ถัก V อีกสองครั้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จบงานได้เลยค่ะ ถักจบงานได้เลย ตัดไหมได้เลยนะคะ ลักษณะที่ได้ของแม็กก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัดไหมแล้วก็เก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ วิธีใช้นะคะ ตัวที่เราถักเนี้ยเรียกว่า Cover face mask นะคะ เราก็ทับบนแมสของเราได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็สอดหูเข้าไปตรงช่องที่เราทำไว้นะคะ สอดหูเข้าไปแบบนี้นะคะ ดึงออกมา แล้วเราก็สามารถที่จะใส่คล้องกับหูเราได้เลยนะคะ เผื่อว่าใครที่เบื่อกับแมสสีขาวธรรมดาอยากให้เป็นสีสันนะคะ หรือว่าเป็นลายที่น่ารักนะคะ ก็ทำแบบนี้ใช้ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้หาแบบอื่นหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยมาทำให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ